สวัสดีครับ ต่อจากคลิปรีวิวตัวละคร Tessa นะครับ ผมยังบอก trick ไม่หมดนะครับ อาจจะบอกตกหล่นไปนะครับ คือแอนิเมชันตอนท่า Dragon Light Might นะครับ มันสามารถเอ่อตั้ง defuse ได้นะ เมื่อตัวเราปั่น Dragon Light ไปแล้วนะ นี่นะครับ ขอแค่ตัวมันตวัดไปข้างหน้านะครับก็จะ defuse ได้แล้วนะ เป็นแอนิเมชันใหม่สำหรับอาวุธเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวอื่นไม่สามารถทำได้นะ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา spam skill อย่างนี้นะครับ
Things are getting spicy.
อันนี้บอสตีไม่ถี่นะ อืม เดี๋ยวไปดูกับบอสใหม่กันเลยนะครับ คิดซะว่าอันนี้เป็น part แยกออกมาอีก part หนึ่งก็ได้นะสำหรับการเล่นตัวละคร Tessa นะ อืม ไหนๆก็ทำแล้วนะครับ อยากบอก trick ให้หมดนะ อันนี้ก็เป็น trick สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมดูนะ ตลอดทุกการปั่น Dragon Light Might นะครับ ตอนนี้ เออสามารถ cancel ได้แล้วนะ คือผมเข้าใจผิดไปว่ามันสามารถตั้งได้แค่ตอน ตอนลอยนะครับ แต่อันเนี้ย อืม ผมไปลองกดใหม่มาแล้วนะ ลองเล่นตัวนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ว่ามันสามารถ เอ่อตั้ง defuse ได้ตลอด ทั้งการวิ่งการออกท่าเลยนะครับ ขอแค่ตัวแอนิเมชันนะครับ พุ่งไปข้างหน้านิดนึงนะ เพื่อ cancel เป็น defuse ได้นะอืม อันนี้ก็เป็น trick หนึ่งนะครับ ที่ผมอยากเอามาแชร์นะตัวนี้ เพราะฉะนั้นตอน defuse ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้เกรดธาตุหรือสายฟ้าน้ำแข็งพิษ ให้ปั่น Dragon Light Might ไปนะครับ ถ้าเกิด damage มาให้เราตั้ง defuse สวนเลย อืม เพราะตัวนี้นะครับ Tessa cancel ไวมากเลยนะครับ แม้กระทั่งตอนที่เราตัวเราปั่นขึ้นไปนะครับ สามารถตั้งได้เหมือนกัน เนี่ยนะครับ อืม หรือแม้กระทั่งตอนลงมานะครับ ปั่นไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดน damage แล้ว เพราะ cancel ไวมาก
You ready?
ทีนี้บอสก็จะมีแมลงวันตอมหนึ่งตัวนะครับ โดยท่านี้
Boing. You dropped your weapon.
ปั่นไปเลย เราสามารถ defuse ได้ตลอด
I hope this is good for you too. Yum. You ready for my show?
นี่นะครับ ปั่นไปก็ไม่ต้องกลัวละ เป็นท่าเคลื่อนที่ท่าหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ อุ้ยเกือบตาย
I hope this is good for you too.
บอสนี้ยังมีบั๊กเยอะอยู่นะครับ เรื่องการ hitbox นะ เรื่อง hitbox ตัวบอสนะครับ อืม
Yep.
อ้าว
Boing. You dropped your weapon. I hope this is good for you too. Yum.
Boing. You got your weapon.
แค่นี้นะครับ หลักๆคือ เอ่อปั่นแล้วก็ไลท์ไม้นะครับสามารถกดคลิกขวานะครับ
So many shiny new toys.
เพื่อ cancel ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่แอนิเมชันไหนนะครับ ตอนกระโดดตอนปัด ปัดได้หมดเลย เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดไปสุดทางแล้ว กดคลิกซ้ายอีกทีนะครับ เพื่อกระโดดนะ จะกระโดดหรือไม่กระโดดก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถ cancel ได้ แม้ว่าตัวละครเรากำลังจะกระโดดนะครับ สามารถ defuse ได้เลยนะครับ แอนิเมชันมันไวมากนะครับ ยังไงก็ไม่โดน damage นะ เหมาะสำหรับวิธีนี้นะครับ เหมาะสำหรับตัวบอสที่ใช้ท่าตีข่าวรัวๆนะครับ กดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ฝึกให้ชินนะครับ มันจะเป็นการเก็บเกรดที่ค่อนข้างไวนะ แล้วไม่ต้องกดโดนตีด้วยนะครับ วิธีการเล่นคล้ายๆกับตัวละครวอร์ด้าซุยนะ แต่วอร์ด้าซุยนะครับ มันต้องมีแอนิเมชันหน่วงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปเพิ่มเติมก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย